สวัสดีครับ ผมTumRacing Channel ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนี่ข้างหลัง ไททันนะครับ อันนี้น่าจะแปลงหน้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเขาดีกว่าเนาะฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนกันเนาะโอเคไปรถสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
ผมชื่อยุครับ ชื่อจริงชื่ออำนวยสุขสอนครับ
อืม คือได้ข่าวว่าพี่เป็นพวกรับเหมาใช่ไหม
ใช่ครับ ผมเป็นทำเกี่ยวกับผู้รับเหมาครับ เป็นบริษัทก่อสร้างครับรับเหมาก่อสร้าง
อ๋อ พวกสร้างบ้านอะไรพวกนี้รีโนเวทอะไรนี่
สร้างบ้านสร้างโรงใช่รับหมดครับ
รับหมดเลย
ครับผม
อืม แล้วทำไมถึงมาชอบแต่งรถเหรอ หรือว่าไงพี่
ผมชอบแต่งรถครับ ชอบ <laughs> ครับ
เหรอ
รักในการแต่งรถ
ก็ก่อนก่อนหน้าที่จะมีคันนี้เล่นอะไรมาก่อน
ผมเล่นไททันตลอดเลยครับ มิตซูตลอดเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ก่อนนั้นก็มีก็มี บี เอ็ม
อ่าฮะ
อี สามสิบ
อือฮึ
สมัยก่อน
อืม ก็เป็นอันนั้นเครื่องอะไรพี่
เอส อาร์ หลังหักครับ โอ้ <laughs> ครับ
อ๋อ สายซิ่งเลยฮะโอเค เรามาพูดถึงคันนี้ต่อ คันนี้เป็นรถอะไรครับพี่แนะนำนิดนึง
อันนี้เป็นมิตซูไททันครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ
สองพันสิบเจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
ดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ อ่า ปีสองพันสิบเจ็ด แล้วหน้าอะไรพี่
อันนี้เป็นแปลงเป็นหน้าปาเจโร่
หน้า
สองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า ปัจจุบันยังใหม่ล่าสุดอยู่ไหม หรือว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ครับ
เปลี่ยนไปละ
เปลี่ยนไปแล้ว
จะเป็นไฟเล็กกว่านี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็น ปาเจโร่ สองพันสิบเก้า
ครับ
นะครับ มันก็จะมีคิ้วไอ้พวกเนี้ยทุกคน นี่ แล้วมันแปลงหน้าอย่างนี้แพงวะเนี่ยพี่
โหผมแปลงมาก็ร่วมสองปี ตอนนั้นผมแปลงประมาณเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น เบิกใหม่ไหม
เบิกใหม่หมดเลย
แล้วที่แปลงเนี่ยคือต้องเปลี่ยน มีอะไรของเดิมใช้ได้บ้าง
ไม่มีฝากระโปรงอย่างเดียวครับใช้ได้
อ๋อ มีฝากระโปรงอย่างเดียวที่ใช้ได้
ครับ แล้วก็แก้มก็ต้องตัดต่อ
ตัดต่อตัดช่วงไหนอะพี่
ใช่ แก้มก็เป็นตัดนี่ครับ ตัดคิ้วบน ตัวนี้ใช้ของเดิม
อ๋อ ข้างบนนี้ใช้ของเดิม
ใช่ครับ แล้วข้างล่างนี่ก็ใช้ของเดิม แต่ช่วงนี้เป็นของปาเจโร่หมดเลย
อ๋อ เพราะไม่งั้นมันไม่ลงรอยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้ แปลงหน้าเจ็ดหมื่นก็เอาเรื่องอยู่นะ ว่าเหมือน
ผมก็ สองสามสองสามปีแล้วสามปีแล้วอะ
เหมือนเหมือนพวกอีซูเหมือนกันนะ <laughs> แล้วทำไมพี่ถึงชอบหน้านี้อ่ะ
ใช่ครับ <laughs> ผมว่ามันดูหรูดีครับ
เนาะ มันดูหรูเลยนะ
มันดูหรูดี
แล้วมันดูล้ำด้วย
ใช่ครับ
นี่ไม่ไม่เบื่อแน่ใช้ไปก่อนยาวๆได้เลยนะครับ
ยาวเลยครับ <laughs>
อืม แล้วในอย่างอย่างเงี้ย คนเขามาทำกันเยอะไหมพี่แปลงหน้าอย่างงี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เริ่มเยอะแล้ว
ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วใช่ไหมอืม
ครับ ผม ผมผมของผมนี่แปลงอะน่าจะ คัน ไม่เกินคันที่ห้า
ไม่เกินคันที่ห้า
ใช่หนึ่งในห้าเลยของผมอะ
หนึ่งในห้าเลยใช่ไหมอืม
ใช่ครับที่ที่แปลง
ก่อนหน้านี้นี่สีม่วงปะ
ตอนแรกสีขาวแล้วก็มาสีม่วงแล้วก็มา
ตอนตอนแปลงคือเป็นสีขาวก่อน
ใช่ครับเป็นสีขาวก่อน
สีขาวสีขาวเดิมใช่ไหมพี่เดิมไหม
ครับ ใช่ครับขาวเดิม
แล้วก็เป็นม่วง
ครับ
แล้วก็มาเป็นเหลือง
ใช่ครับ
นี่ดูก่อนทุกคนสีเหลืองนี่เหลืองมุกนะสวยคล้ายๆ บี เอ็ม ผมเลยแต่ว่าอันนี้จะเหลืองกว่านิดนึง มีมุกทองหน่อยๆมุกเล็กๆอันนี้มันเป็นตัวสูงเหรอพี่
ตัวสูงครับ
เป็นตัวสูงเนาะอืมเป็นตัวท็อปไหม
ท็อปครับ
เป็นตัวท็อป
ใช่ครับ
ท็อปสุดเลยนะ
ท็อปสุดเลย
กี่บาทเนี่ย
ตัวนี้ขาดตอนผมซื้อขาดสามหมื่นครบล้าน
สามหมื่นครบล้านโอ้โห
ใช่ครับ
เล่นตัวท็อปเลยลูกพี่ <laughs> มีอะไรบ้างพี่แก้ม
มีแก้มมีฝา
นี่งานใครนี่
งานอันนี้พักพวกครับลูก้าคาร์บอน
เหรอทำมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่
อันนี้อันนี้ทำมาน่าจะ ตั้งแต่ตั้งแต่ออกมาก็นี่ก็ สามปีแล้วมั้ง
สามปีแล้วอืม ประตูก็ที่เดียวกันป่ะพี่
ที่เดียวกันหมดครับ
นี่ครับประตู ใครว่าไททันไม่หล่อนี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ประตูหุ้มนี่กี่บาทพี่อันนี้มันใหญ่นะผมว่าใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
ใหญ่กว่าออนิวไหมดีแม็กเนี้ย
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเนาะ
ฝากระโปรงก็ใหญ่กว่า
เท่าไหร่พี่อย่างหุ้มเนี้ย
อันนี้อ่ะมันตกอยู่สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทสี่บาน
สี่บาท
เขาทำกี่วันเนี่ย
ผมก็จอดเป็น พอสองอาทิตย์ได้
เอาง่ายๆรถคันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ใช้เลย
เวลารถวิ่งงานก็คงไม่ใช่คันนี้อยู่แล้วเนาะ
จอดอู่อย่างเดียว ไม่ใช่ครับมันมีหัวเดียวตัวคันหนึ่ง
<laughs> อ๋อโหนี่ทุกคนที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นสีม่วงก็คือนี่สีม่วงนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้พี่ก็ยังคงเอาไว้อยู่ให้มันตัดตัดกันนี่นะครับ
ใช่ครับ
นี่เขาเรียกม่วงอะไรอะมุกไหมพี่
มุกครับ
มุกเหมือนกันเนาะ
ครับ
อืมแต่มันเพราะอะไรพี่ทำไมถึงเปลี่ยนสีอีกอะ
ผมก็ ดูแล้วมันจะทึบๆไปอ่ะ
มันทึบ
ใช่ก็คือว่าเออก็เลยคุยกับพี่เขาเนี่ยครับอู่พี่เขาอู่
ไหนพี่นี่เหรอ
ไอไอจีกาลาดเนี่ยครับ
อ่านี่ ไอ เอ็น จี กาลาดครับ
เขาก็
คุยกับเขาว่าไงมั่ง
แล้วแต่เองเองอยากได้สีอะไรพี่ก็ทำให้
เหรอ โอ
<laughs> เดือน้เดือนที่แล้วนี่ผมทำสองสี ทำสีม่วงเสร็จได้ประมาณสองอาทิตย์มั้ง ก็ มาทำสีเหลืองเลย
สองอาทิตย์เองเหรอ
ใช่ครับ
ผมก็ว่าอยู่ว่าเอ้ยทำไมแกเปลี่ยนสีเร็วจังวะ
แต่ท้ายนี่ก็ทำเป็นสองพันยี่สิบหมดแล้วนะ
อันเนี้ย
กระบะเนี่ย
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ผมไม่รู้นะทุกคน อ๋อ
ท้ายผมแปลงเป็นสองพันยี่สิบหมดแล้ว
ท้ายเป็นสองพันยี่สิบ อ้าวแล้วของเดิมมันเป็นไงอ่ะพี่
ของเดิมมันก็จะมีคิ้วล้อครับ คิ้วล้อไฟก็จะไม่ใช่อย่างนี้ไฟก็จะเป็นแบบว่ายาวไปอย่างนี้ยาวไปอย่างนี้ก็ลงมาอย่างนี้
อ๋อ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  อย่างนี้แล้วก็ลงอย่างนี้คล้ายๆเหมือนดีแม็กหน่อยที่มองด้านข้างอ่ะใช่ไหมมันจะนี่นิดนึงอันนี้เปลี่ยนแล้วเออว่าผมไม่รู้อ่ะทุกคนนี่นี่นี่เปลี่ยนแล้วเว้ย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ เปลี่ยนหมดแล้ว
สวย แล้วก็จะเป็นคิ้วแปะเหรอพี่
ใช่ของของเดิมเป็นคิ้วแปะอันนี้เป็นโป่งเลยโป่งสองพันยี่สิบเลย
อืม เอายกยกยกลูกปะ
ยกลูก
ยกลูกมาใส่ใช่ไหม อ๋อกี่กี่บาทเนี่ยพี่ยกลูกมาเนี่ย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า เป็นเป็นมือสองหรือใหม่หรือว่ายังไง
สอง
อืมสามหมื่นห้าแล้วไฟเท่าไหร่
ไฟนี่คู่สี่พันครับ
ต้องแล้วแล้วเราต้องแปลงอะไรไหมคือมันยกใส่ได้เลยเหรอ
ยกใส่ได้เลยครับ
เออแจ๋วว่าตรงเนี้ยสวยนะทุกคนดูดิ เฮ้ยไม่บอกเราก็ไม่รู้เลยนะ
เพราะไอ้ตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี หมดนะพี่ เนี่ย
<laughs> เหรออ๋ออ๋อนี่ไงที่มันจะเป็น แอล อี ดี เส้นนี่ทุกคน
ใช่ครับมันจะเหมือนปาเจโร่
ปึ๊บ
แต่ปาเจโร่จะยาว
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าเออเออใช่ใช่ใช่ เออแล้วฝาท้ายอ่ะ
ฝาท้ายนี่ฝาเดิมครับ ใช้ฝาเดิมได้เลย
อ๋อใช้ฝาเดิมได้เลยเออมันก็มันก็มีเส้นมีสายของมันเหมือนกันนะดูดิ
ใช่ครับ
เส้นมันก็รับกันได้อยู่นะทุกคนดู สวยอ่ะ แจ่มเลย ห้องเครื่องเหรอพี่มีอะไรไหมห้องเครื่อง
ห้องเครื่องก็มี
ย้ายไม่หรอกที่ผมถามเห็นย้ายแบตก็เลยต้องต้องมีอะไรบ้างแล้วแหละในห้องเครื่องนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ
ก็มีเก็บืนิดหน่อยพี่
ม อุ้ยไม่หน่อยแล้ว สายไฟหายไปไหนหมด
เก็บหมดแล้วครับ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วก็คือ
ครับ
จากที่ไหนพี่
ช่างเอครับเอไวลิ่ง
อืมกี่บาทที่ทำไป
ผมก็เก็บหมื่นกว่าบาทพี่
หนึ่งกว่าบาทใช่ไหมเขาทำนานไหม
ครับ ส่วนผมงานงานก็ประมาณสี่วันพี่
อืมมันทำยากไหมไอไอสายไฟไททันเนี่ย
ยากไหมยากพี่
เนาะ
เพราะว่าถ้ามันเซ็นเซอร์มันค่อนข้างจะ วุ่นวายหน่อย
อืม โอ้โหโล่งโจ้งหมดเลยครับ เล่าให้ผมฟังนิดนึงพี่ทำอะไรไปบ้างกับไอไอห้องเครื่องอันเนี้ย
ห้องเครื่องนี้ผมก็ขึ้น head ใหม่เป็น head เป็นเป็น
อ่า
head ตันเลด
นี่ขึ้นเฮดใหม่เป็นเฮดเตนเลส
โบนี่ก็เป็นโบสามพันปากสี่สี่จาก
สามพันปากซีซี
จากน้องรุ่นน้องก๊อปเทอร์โบตัวเนี้ย
ครับ
งานงานก๊อปเทอร์โบ
อ่าฮะ ครับแล้วก็มี
ไทเทเนียมนี่ทำเอง
ไทเทเนียมทำเอง
<laughs> ใช่ครับ
เฮ้ย ทำเองนี่คือ พี่
ตัดเชื่อมเองทุกอย่างทุกกระบวนท่า
อ้าวแล้วแล้วไอ้พวกองศาเลี้ยวพวกเนี้ย
ทำเองหมดครับเราต้องเราต้องหั่นหั่นหั่น
แล้วก็มาลองอันไหนได้ไม่ได้
มันได้หมดครับ
เอาเหรอ
ครับผม
อย่างว่าเนาะทุกคนช่างอ่ะจะรู้อยู่แล้วไงแต่ถ้าไม่ใช่ช่างเนี่ยมันก็จะ
สายช่างใช่ครับ
แล้วมันจะตัดยังไงให้มันมาเข้าตรงนี้อันนี้มันต้องยังไงอ่ะใช่ไหมอะไรเงี้ย
มันก็ต้องตัดต้องตัดองศา
อืมเออว่ะ เอาอย่างนี้พี่ รับทำเหรอหรือว่าเราก็แค่
รับทำไหมมันก็รับทำแต่ว่าต้องมีเวลาจอดเพราะผมก็มีงานหลักไง
มีเวลาเพราะว่าอ่าเพราะว่าพี่แกก็รับเหมาอ่ะต้องไปดูหน้างานต้องคุยกับลูกค้าอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ ที่บ้านก็มีจอดอยู่
โอ้โห อ่ะ
คัน
เหรอรถอะไร
รถรถดีแม็ก
เหรอให้ทำขึ้นอันเนี้ยเหรอ
รถลูกค้า ใช่ครับ
เอาพี่แล้วอย่างเทๆแล้วไปซื้อที่ไหน
อันนี้ผมสั่งจากน้าเขามา
เหรอแพงไหมอะไรอย่างอย่างเงี้ย
เมตรถ้าไอตัวนี้ก็สามพันกว่าบาทสามนิ้วอะ
อ่าฮะต่อเมตรเหรอ
เมตรละประมาณต่อเมตร
โอ้ อันนี้อันนี้ประมาณแปดสิบ
ประมาณครับ
ประมาณแปดสิบต่อเมตร โอ้โห นี่ก็สามพัน
นะ
ไล่อันเล็กนั่นน่ะ
อันเล็กเมตรละสองพันแปด
อันนี้สองพันแปด
ใช่สองนิ้วครึ่ง
อันนี้สองนิ้วครึ่ง อันนี้สาม
ครับ
อืม โอ้โห ถึงว่าล่ะมันแพงจัง
อืม
<laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆ กี่วันเสร็จเนี่ยพี่
อ๋อผมทำถ้าผมทำก็ทำไปเรื่อยครับจอดไปเรื่อยเป็นอาทิตย์อะพี่
ที่ทำ อืมอืม
รถตัวเองเราไม่ค่อยใช้อะไร
ว่างก็มาทำอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วฝานี่ก็เพ้น
เพนอันนี้กิจ
อ๋อ
กิจเพื่อนกัน
นี่ครับ ฝากิจเลสซิ่ง เครื่องยนต์นะพี่ ทำอะไรบ้าง
เครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรพี่ก็เดิมๆก็มีหัวฉีด
หัวฉีดของอะไร
มี
หัวฉีดนี่มันเป็นปลั๊กอย่างนี้มาอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เป็นแยกสีมาอย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่ครับ
แล้วมันหัวฉีดของอะไรพี่
อันนี้ศูนย์ห้าสอง
เป็นหัวฉีดซิ่ง
ใช่ครับ
ศูนย์ห้าสองใช่ไหม
ที่ ใช่
อ๋อ ระบบน้ำมันก็ไล่มาแล้วทุกคนดู
ครับ
นี่ปั๊มติ๊ก ถัง A regulate ก็มี ถังพักก็มีหมดแล้วนะครับ สุดยอด คันนี้นี่เคยแบบไปวิ่งเวลาหรือว่าอะไรไหมพี่
วิ่งครับวิ่ง
เท่าไหร่
วิ่งอยู่สิบสี่เก้า
สิบสี่เก้า โอ้
รถเต็มเลยนะ body เต็มเลยหนักด้วยหนัก
หนักเลยนะนี่ <laughs> หนักเลยนะทุกคนวิ่งสิบสี่เก้าเลยนะ อ๋อ สิบสี่เก้าก็มีเทอร์โบ
ครับ
มีหัวฉีด
มีระบบน้ำมัน
กล่องอะไรพี่ กล่องอะไร
กล่อง Prospeed ครับ power ดี
โปรสปีด ดันยก
ใช่ครับ
remap อีกไหม
รีด้วยครับ
รีด้วยนะครับ แค่นั้นคัด
คลัตช์เปลี่ยนแปลงครับตรงนี้ต้องแปลงแปลงใส่ของพวก ดี แม็ก
อ้าวเหรอ
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยพี่มันมันเป็นปั๊มคลัตช์ข้างในนึกออกไหม
ครับ
ปั๊มคลัตช์ตัวแค่นี้ถ้าเราใส่หวีใส่อะไรไปปุ๊บเดี๋ยวแตกจะแตกปั๊มคลัตช์
อ่าแล้วทำไงพี่
เพราะปั๊มคลัตช์อยู่ใน
อ่า
ผมแปลงผ่าออกมาพี่
ไหน
เห็นไหม
มองเห็นไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ
นะ
อ๋อ แปลงผ่าออกมา
ใช่ให้ปั๊มอยู่ข้างนอก แล้วก็ปั๊มตัวใหญ่ขึ้น
แล้วก็เสริมออกมาให้มันออกมาอยู่ข้างนอกเลย
ใช่ ใช่
อ๋อ แล้วทีนี้ก็จบปัญหาเลย
ใช่จบปัญหาเลย
อ๋อ แปลงนี่แพงไหม แปลงยังไง
เบ็ดเสร็จมันอยู่ประมาณสองหมื่นเก้าพี่
ยกชุดคาร์ดด้วย
ใช่ครับอะแดปเตอร์ด้วย
รวมแปลงอะแดปเตอร์
ครับผ่าหัวหมูด้วย
แต่ก็เป็นอ๋อพาหัวหมูด้วย
ใช่พี่ก็ผ่านี่ไงผ่าเพื่อเราทะลุอันนี้ออกมา
อ่าอ่าอ่าแต่เกียร์เดิม
เกียร์เดิม
อ๋อ เกียร์เดิมทนนะ
ทนทนมาก
ถูกไหม
ใช่ครับ
ผมทนตั้งแต่ตอนที่เพื่อนผม ผมเคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ขับไททันตัวเก่าเลย ตัวเก่า เก่ากว่านี้ ขับวิ่งอยู่ประมาณสิบสามกว่า เกียร์แม่งก็ไม่แตกเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
จนผมอะ ซื้อเกียร์ไททันมาใส่กระบะคันเหลืองผมอะ จนทุกวันเนี้ยไม่รู้จะของมันเปลี่ยนไปอย่างไอ้ <laughs> คนใหม่นะไอ้เหี้ยมันก็ไม่แตกนะ
ครับ
เออทนจริงทนจริงนะครับ สุดยอดเลย คันนี้ก็นี่ประมาณนี้ แล้วล้อพี่ล้อ
นี่เป็นฟาสเก้าพี่
ฟาสเก้าเป็น
ล้อเบาฟอร์มมิ่ง
ล้อของ
น้ำแมน
อ๋อ
ใช่ ที อาร์ เอ็ม
อ๋อ อันนี้ล้อของน้ำแมนเหรอ อ๋อ ฟาสเก้ายางเป็นนิโตะสี่สองศูนย์ทุกคน
นิโตะครับ
ล้อกี่บาทพี่
นี่ สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่น กลางๆหรือปลายๆอ๋อสองหมื่นต้นๆใช่ไหมอ๋อนี่
ต้นต้น ครับ แต่ยางยางก็สองหมื่นเหมือนกัน
อ่าฮะ ล้อยางนี่มันสำคัญนะถ้าใส่ของแบบไม่ดีนี่มันอันตรายต่อชีวิตนะ
ใช่ใช่พี่
จริงนะพี่เพราะว่าคือเอาตรงๆอ่ะปัจจุบันอ่ะบางคนออกรถป้ายแดง
จริง
อยากได้ล้อและยางช่วงโปรโมชั่นอะไรเงี้ยที่แบบว่าออกรถป้ายแดงปุ๊บ
ใช่
เอาล้อเอายางด้วยไหมอะไรเงี้ยเอาของเดินเทินเพิ่มเท่านี้เท่านี้แต่หารู้ไหมว่าไอ้ของที่เขาให้มาเราไม่รู้ว่ามันดีหรือมันไม่ดี
ครับ ใช่พี่
ถ้าคนที่เพิ่งเล่นรถใหม่โอ้โหมองแค่สวยถูกไหมพี่ความแข็งแรงไม่ได้มองถึง
ใช่ ใช่
บางทีตกหลุมนิดหน่อยใช่พังล้อยางดุ้งล้อพังมันทำให้รถแบบ
สมสมรรถภาพ เสียศูนย์เลยนะ
ขับขับอยู่รถ เสียสมดุลพลิกคว่ำก็โหยากนะ
ใช่ใช่พี่
ใช่ก็คือผมก็ฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับใครที่ กำลังมองหาล้อยางอ่ะให้มองให้ศึกษาให้ก่อนว่าไองานตัวเนี้ยมันโอเคไหมอะไรเงี้ยเนาะพี่เนาะล้อเกรดไหนอะไรเงี้ย
ใช่ครับพี่ ใช่
มันสำคัญนะครับล้อยางสำคัญคือเหมือนชีวิตคุณอะเอาตรงๆนะครับประมาณนี้นี่
ใช่
สวยงามบนเดิมบันไดก็ยังใส่อยู่นะ
ใช่พี่เป็นตัวสูงอันนี้ก็คือย้ายแหนบย้ายอะไรทำเป็นตัวเตี้ยเลย
ถ้าถ้าเราถอดนี่น่าเกลียดเลยนะ
มันจะสูงไปหน่อย
เนาะ แล้วแล้วโช้คอะพี่โช้ค
โช้คผมใช้เป็นของ Profender สี่ต้นเลยพี่
ฮะ Profender เลยเหรอ
ครับ
นี่ทุกคน โช้ค Profender อ๋อแหนบก็ย้ายลงมาเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
โช้ค Profender เซ็ตจากที่ไหนเนี่ย
อันนี้ไอ เอ เอ ไง เอ เอ Automax ครับ
อ๋อกี่บาทพี่ชุดกี่บาท
โช้คผมโดนมาหมื่นแปด
อ่ะหมื่นแปด
หมื่นแปดแล้วย้ายอีกเบ็ดเสร็จมันตกประมาณสองหมื่นกว่า
โอ้ยรถคันนี้เอาเรื่องนะเนี่ยแต่ละอย่างแม่งโคตรแพงเหมือนกันนะ
ครับพี่
แพงนะเพราะว่า
แพงพี่ก็ผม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 ออกมาเนี่ยออกป้ายแดงมาเนี่ยผมขี่แค่อาทิตย์เดียว
เออ
ผมจัดการแบบว่าแปลงหน้าทำช่วงล่างย้ายนงย้ายแหนบเลย
อืม เหมือนเป็นรถ รถที่คนไม่ค่อยนิยมอ่ะแม่งจะแพงอ่ะ
ใช่พี่
ต้องแบบ ของมันน้อยอ่ะอย่าง ดีแม็ก เนี่ยมันก็ เขาคิดค้นมาแล้วทำมาสำเร็จหมดแล้วจับยัดได้เลยไอ้นี่นะจะทำอะไรก็ต้องต้องแปลงมั่งต้องมีค่าใช้จ่ายลงกลึงมั่งอะไรมั่งโอ้โหหลายอย่าง
ใช่ ใช่ ครับ มันมันลักษณะว่าอย่างนี้พี่บางทีอ่ะเอาพี่พี่เคยเห็นแบบว่าอะไรมิตซูเนี่ยมีมีพวก
อ่ะ
งาน งานจีนไหมมันไม่มีอ่ะ
อ่า
ส่วนมากจะเป็นของพวกบริษัทแล้วก็ของแท้ศูนย์อย่างเดียวเลย
อ่า เพราะคนมันไม่ค่อยเอาตรงๆคนไม่ค่อยเล่นเขาก็ไม่ทำอ่ะ
ใช่ ใช่
เอานะอ่าประมาณนั้นใช่
การตลาดเขา มันมันไม่ค่อยดีไงแต่ว่า
ถ้าทำมาเดี๋ยวขายไม่ได้มั่งอะไรมั่งเขาก็ไม่เลยก็เลยไม่ทำซะโอ้โหแล้วคันนี้จบเบ็ดเสร็จตั้งแต่ออกมาในทำไปหมดกี่บาทแล้วเนี่ยพี่
ใช่ โอ้หลายแสนอยู่เหมือนกันพี่
เนาะ แต่ใจมันรักนะ
ทำใจมันรัก
นี
พูด่ถึงค่าทำอันนี้ไปส่งงวดหมดแล้ว
นะ ใจมันรักไม่เป็นไรอันนี้เหลือเหลือกี่ปีพี่
<laughs> อันนี้เหลือ สองปีพี่
สองปีแป๊บเดียวกระพริบตาสามทีเท่านั้น
ปีกว่า
<laughs> สวยนะทุกคน โอ้โห นี่ผมก็พาเพื่อนๆมาดู แนวทางการแต่งของรถไททันนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้คือครบเครื่องเลยแหละ ในเรื่องของสีคาร์บอนนะครับ แปลงหน้าแปลงท้ายนะครับ ห้องเครื่องนะครับ หรือการ modify เครื่องยนต์นะครับก็
มือจับแผงแผงในคือเป็นปาเจโร่นะของผมอะ
เอาขอดูหน่อย เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวก่อน แล้วแล้วอันนี้ทั้งแผงเหรอ
ใช่ ปาเจโร่แล้ว
อ๋อแป๊บนึงนะพี่ ทั้งแผงทุกคนเป็นปาเจโร่หมดเลย มันใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
สุดยอด
แล้วก็หุ้มคาร์บอน
นี่ เป็นตัดขาวนี่ นี่เป็นอะไรที่ที่ถูกใจมากเลย <laughs> ถ้าเป็นดำมันก็จะดูแบบไม่ค่อยมีอะไรนะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นขาวเนี่ยโอ้โห
ดูดีขึ้นมาเลย
ดูดีขึ้นมาเลย สวยนะ เฉพาะหน้าอย่างเดียว หลังหลัง
หลังใส่ไม่ได้
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
มันใส่กันไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ใส่ไม่ได้พี่
ก็คือได้เต็มที่คือแค่หน้า
ครับ
กี่บาทอะพี่อย่างเงี้ย
ไอ้ตัวนี้เพื่อนมันทำมาให้ ถ้าชุดของเก่าๆอ่ะชุดเก่าที่มันไม่ได้หุ้มไม่อะไรมันก็อยู่ประมาณคู่สามพันห้าได้มั้ง
อ่า ประมาณนั้นก็คือเอาจับใส่ไปก่อน แต่ว่าก็จะไม่มีไอ้พวกนี้แหละไอ้คาร์บอนคาร์บอนอันนี้คุณก็เอาไปทำเอาเองเนาะ
ครับ จะไม่มีหุ้มไง ใช่ครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้ ภายในก็ไม่มีอะไรมีวัด
เน้น safety เดิมๆพี่
วัดบูธภายในก็เน้นเดิมๆโอ้ยไม่ต้องทำหรอกมันตัวท็อปอยู่แล้วอ่ะ
กล่องอยู่ฝั่งนู้นกล่อง ใช่ครับผมชอบพวกพวกภายในคือว่าของเดิมๆนี่คือมันจะจะ
<laughs> อ่า
safe หุ้มตัวเรากว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่นี่ทุกคนดู เออ นี่นี่นี่เห็นนะ ดูเบาะดิ เบาะมันมันรับดีนะ เวลาเราเข้าโค้งเข้าโค้งนะครับ สุดยอดมีสวิตช์ burn ยางด้วยนะ เฮ้ย
<laughs>
สวิตช์ burn ยางเอ้ยแอบซิ่งแอบซิ่ง
แอบซิ่งพี่
โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากนิดนึงพี่สมมติใครสนใจอยู่แถว
อยู่
ปทุม
รังสิต
รังสิต
ครับ
สนใจอยากจะทำบ้านนี่ติดต่อเบอร์ไหนดี
ศูนย์แปดเจ็ด
อ่าฮะ
เก้าเจ็ดห้า
อ่าฮะ
หกเก้าเจ็ดเก้าครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ หรือใครสนใจ สอบถามแนวทางการแต่งก็เบอร์นี้ได้นะครับชื่อ
ได้ครับ
Facebook พี่
ยุทักดีเซลครับ
อ่า ยุทักดีเซลเดี๋ยวผมขึ้นให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับใครชอบคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว